ดาวบุญ ดาววาสนา ดาวเก้าย้ายในวันที่เก้าเดือนเก้าจะส่งผลให้แต่ละลัคนาราศีมีความก้าวหน้าอย่างไรบ้างเชิญรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเสริมเพิ่มเติมจากคลิปที่ผ่านมานะคะ เกี่ยวกับดาวเก้านั่นก็คือดาวพระเกตุนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังได้สังเกตดีๆนะคะ ดาวพระเกตุหรือดาวเก้าดวงนี้ได้โคจรโยกย้ายในวันที่เก้าเดือนเก้านะคะ ก็จะส่งผลทำให้แต่ละลัคนาราศีเกิดเรื่องราวดีๆ เกิดสิ่งดีๆ มีความก้าวหน้าอย่างแน่นอนค่ะ เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ครั้งนี้นะคะ ดาวพระเกตุคือดาวเก้าโคจรยกย้ายมาอยู่ที่เรือนพันธุในวันที่เก้าเดือนเก้าซึ่งมาในวันมงคลพอดิบพอดีเลยนะคะ การที่ดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุตรงนี้นะคะ ต้องแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ จะกระตุ้นให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นกระตุ้นให้คุณมีความก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่อยู่ในช่วงของการซื้อขายบ้าน หรืออาจจะมีการ แบ่งที่แบ่งทางแบ่งมรดกนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะ ชีวิตของคุณจะมั่นคงจะก้าวหน้าขึ้นจะได้ครองหลักทรัพย์ที่มีความเป็นชิ้นเป็นอันเป็นหลักเป็นฐานมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่กำลังแบ่งที่แบ่งทางนะ เคลียร์กันกับญาติพี่น้องคุยกันภายในครอบครัวมันก็จะลงตัวนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างราบรื่น ส่วนชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่กำลังเดินเรื่องอยากจะกู้ซื้อบ้าน อยากจะกู้ซื้อรถช่วงนี้ก็จัดการได้ มันค่อนข้างที่จะรวดเร็วราบรื่นทันอกทันใจคุณนั่นเองนะคะ ในช่วงนี้มีโอกาสได้ซื้อของใหม่เข้าบ้านค่ะอาจจะเป็นการตกแต่งบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาในบ้านนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นใช้เงินเยอะขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ และใครที่มีปัญหาเก่าๆคาราคาซังอย่างเช่นญาติพี่น้องไม่ถูกกัน หรือคุณทะเลาะกับคนในบ้านใช้จังหวะเวลาที่ดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุครั้งนี้เคลียร์ปัญหากันได้เลยนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรองดองรักใคร่สามัคคีกันนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนจะได้ของศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านนะคะ จะได้ของมงคลต่างๆ หรือได้ของมีค่ามีราคาเข้ามาในบ้านด้วยนั่นเองค่ะ อาจจะมีคนเอาของมาฝากหรือว่าอาจจะมีคนไปทำบุญแล้วได้ของที่ จากการทำบุญนั้นมาฝากคุณอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะซึ่งถือว่าเป็นของที่ดีเป็นของมงคลนั่นเองใครที่มีธุระปะปังเยอะอยู่แล้วช่วงนี้อาจจะมีธุระปะปังเยอะขึ้นนะคะมันจะยุ่งขึ้นนะคะจะไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนในครอบครัวไม่ค่อยมีเวลาให้กับคู่รักเท่าไหร่มันเหมือนกับว่าคุณอยู่ไม่ติดบ้านอะพอออกจากบ้านไปแล้วก็นานกว่าจะได้กลับเข้ามาอีกทีนึงคำว่านานเนี่ยไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าหายไปหลายวันนะคือเหมือนออกจากบ้านแต่เช้ากลับมาอีกทีก็มืดค่ำเลยไม่ค่อยได้เจอหน้าค่าตาไม่ได้กินข้าวกับที่บ้านสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะตัวคุณน่ะอยู่บ้านแต่คนในบ้านน่ะเขาวุ่นกันจังเลยเขาออกไปจากบ้านแล้วกว่าเขาจะได้กลับเข้ามามันนานจังเลยแต่คุณไม่ได้ไปไหนอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะคือมันจะมีเอ่อเกิดเหตุการณ์ได้ทั้งสองรูปแบบนะถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็เป็นสมาชิกในบ้านของคุณท่านอื่นๆนั่นเองนะคะมีเกณฑ์เข้าสังคมบ่อยมีการพบปะเพื่อนฝูงมีการสังสรรค์มีการปาร์ตี้นะคะมีเกณฑ์เดินทางบ่อยด้วยเช่นเดียวกันสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในระยะนี้สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือค่าใช้จ่ายในบ้านในครอบครัวนะคะที่มันจะสูงขึ้นนะก็ต้องรู้จักวางแผนการเงินการทองนะคะแต่สิ่งที่โดดเด่นอย่างที่สมัยบอกไปแล้วว่าเรื่องของความมั่นคงเรื่องของหลักทรัพย์เรื่องของที่ทางมันจะชัดเจนมากขึ้นบางคนได้โปะหนี้บางคนได้ปลดหนี้บ้านหนี้รถบางคนได้ตัดหนี้บัตรเครดิตบางคนได้รับมรดกอย่างนี้เลยก็เป็นไปได้เช่นกันในระยะนี้หมั่นทำบุญทำทานหมั่นสวดมนต์ภาวนานะคะข่าวดีอีกประการหนึ่งคือจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในบ้านอาจจะมีเทวดานะคะเข้ามาในบ้านช่วงนี้ถ้าสวดมนต์เทวดารับฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับฟังได้ยินก็ปลื้มปิติใจกันทั่วหน้านั่นเองค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ